ในส่วนของริ้วรอยเลิกหน้าผากขึ้นโอเคเครียด อ่ะแน่นแน่นมากตรงนี้แน่นมากยิ้มค่ะโอเคแต่วันนี้ก็คือจะฉีดแบบเปิดตรงนี้ขึ้นนิดนึงเพื่อทำให้ตาดูโตขึ้นนิดนึงพอเราดูริ้วของน้องพีชแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยริ้วเขาเป็นริ้วแบบเล็กๆอะค่ะริ้วละเอียดละเอียดเนี่ยกำลังกล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยโอเคอยู่เราก็เลยใช้เป็น โบท็อกซ์ Dysport ในการแก้ปัญหาออกฤทธิ์เร็วเป็นธรรมชาติเราก็ดื้อยาน้อย
ไม่โป๊ โอเค
เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆได้ดีมากๆสำหรับของเคสน้องพีชเนี่ยเก็บในส่วนของหน้าผากตีนกาเราก็หว่างคิ้วซึ่งต้องบอกว่าไม่ได้ฉีดมา2ปีแล้วกล้ามเนื้อมันก็มีความแข็งแรงค่อนข้างเยอะวิธีการดูแลง่ายมากๆเลยอย่ากดอย่านวดตำแหน่งที่ฉีดนะคะงดนวดหน้า laser treatment ความร้อนประมาณสัก2สัปดาห์แล้วหลังจากนั้นโบท็อกซ์จะค่อยๆเริ่มตึงลดการทำงานของกล้ามเนื้อเรารู้สึกว่าริ้วรอยของเราเนี่ยดูน้อยลงตำแหน่งแรกที่จะหายไปคือตีนกาตำแหน่งที่ถัดมาคือหน้าผากตำแหน่งที่3คือหว่างคิ้วจะค่อยๆหายไปขึ้นกับความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ
ก็สำหรับใครนะคะที่แบบว่าเคยฉีดโบท็อกซ์หรือว่ายังไม่เคยฉีดโบท็อกซ์นะคะลองมาปรึกษาที่ TheWishClinic ก่อนนะคะ คุณหมอเป็นอาจารย์แพทย์นะคะ เป็น speaker แล้วก็เป็นเทรนเนอร์ของบริษัท Galderma นะคะ ที่ดูแลในเรื่องของโบท็อกซ์แล้วก็ฟิลเลอร์โดยตรงเลยค่ะ ตัวโบท็อกซ์นะคะ มีการแกะก่อนที่จะฉีดทุกครั้งนะคะ สามารถเอาขวดที่ฉีดเนี่ยกลับไปได้ด้วยนะคะ